five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำเนาะได้มีการย่อตัวลงมานะครับ พักตัวลงมาหลังจากที่ไปทดสอบนะครับบริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วไม่สามารถผ่านไปได้ มีการทิ้งตัวลงมานะครับ จนถึงระดับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยทีเดียว และเช้านี้เปิดตลาดมานะครับ ก็เป็นสีเขียวเนาะ มีการขึ้นมานะครับ ชนบริเวณนี้นะครับ Fib Zone สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไง ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูของเมื่อวานเนาะ เราก็ได้ให้โซนไว้นะครับ ก็คือราคาเนี่ยได้ลงมาที่โซนนี้นะครับ แล้วก็มีการเบรกโซนลงมานะ แต่ว่ายังไม่หลุด หกสิบ นะครับ แล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันครับว่าวันนี้ใช้โซนไหนได้บ้างนะครับ ผมขอลบลูกศรก่อนนะครับ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โซนล่างนี้นะครับ ยังคงเก็บไว้นะ โซนนี้นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ โซนนี้ยังเป็น demand ที่ ยังน่าสนใจนะครับ ยังเก็บไว้ได้นะทุกคน ยังเก็บไว้นะครับ แนวต้านด้านบนนะครับ อ่ะ กรอบบนนี้ยังคงเป็นแนวต้านสำคัญนะครับของราคาเนาะ คือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ โซนนี้เป็นแนวต้านสำคัญของราคานะครับ เป็นราคา all time high นั่นเอง ส่วนแนวต้าน Fibo นะครับของเรายังคงอยู่ที่เดิมนะ สองพันหกร้อยสี่ นะครับ จนถึง อันหนึ่งนะ ประมาณช่วง สองพันหกร้อย และอีกช่วงหนึ่งก็คือ สองพันหกร้อยยี่สิบ เนาะ อ่า สองโซนนี้นะครับ ก็ยังมองเหมือนเดิมนะ ยังเก็บไว้นะครับ ส่วน demand อ่า demand นะครับ ที่เป็นกรอบเนาะ ผมขอใช้เป็นเส้นแนวรับแล้วกันว่าราคาเนี่ยมันมาชนหรือติดบริเวณนี้นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับ ถ้าราคาลงมา ถ้าไม่ทะลุเนี่ยก็อาจจะขึ้นต่อได้นะครับ กลับตัวขึ้นได้ อ่า อันนี้ก็คือยังเป็น สอง หมุดหมายใหญ่ๆนะครับ และค่ำคืนนี้นะครับจะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี นะ เพราะฉะนั้นถ้าราคามีการทะลุลงมา ผมคิดว่าอาจจะลงไปไกลได้นะครับ ถ้าดอกเบี้ยออกมาเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ราคาอาจจะอยู่ลงมาได้ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ เลยนะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ และโซนล่างนี้นะครับ ก็ demand นี้นะครับ ตัว order block นี้นะครับ ก็จะเป็นราคา สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ สอง โซนนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆเนาะ อ่ะ demand zone แต่ละโซนเนี่ย ที่อยากให้เพื่อนๆพิจารณาละกันนะครับ ส่วนแนวต้านก็จะ ที่ให้ไปในภาพเลยนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไร ผมไม่รู้นะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับ เอ็ม เอ็ม แล้วก็ดูพอร์ตตัวเองให้ดีนะครับ ข่าวรุนแรง เลี่ยงข่าวได้ก็เลี่ยงนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี position เหลือไว้นะ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการ signal ดีๆ เด็ดๆ นะครับ ทาง Duotrader นะครับ มีบริการด้วยนะ สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้ description นี้ได้เลย หรือถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ผมขอแนะนำ strikeprofx มีสินทรัพย์ให้เลือกลงทุนมากมาย มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ก็สามารถคลิกสมัครได้ใต้ลิงก์นี้เช่นเดียวกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ